สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ครับมีคำถามมาเยอะมากนะครับว่า ใครถูกใครผิดเนี่ย จะพิจารณากันแบบไหนอย่างไร ซึ่งอันนี้ผมจะขออธิบายในคลิปนี้นะครับ เรื่องของใครผิดใครถูกเนี่ยมันเป็นดุลยพินิจของตำรวจจราจรนะครับเป็นผู้ลงความเห็นว่าใครผิดหรือใครถูกแต่ก็ไม่ใช่ที่สิ้นสุดนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังใช้สิทธิ์ตามกฎหมายโดยให้ทางศาลท่านเป็นผู้ตัดสินนะครับว่าใครถูกใครผิดโดยทางตำรวจก็จะใช้พระราชบัญญัติกฎหมายจราจรเป็นหลักนะครับซึ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมไปหลายฉบับนะฮะจนล่าสุดเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็มีแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นนะฮะซึ่งจะมีผลบังคับใช้วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีข้อถกเถียงกันในสังคมนะครับว่าเช่นในเรื่องของกรณีของเบาะเด็กแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ในคลิปนี้ผมก็จะกล่าวรวมๆนะครับว่าลักษณะที่ การขับรถแบบไหนบ้างที่เป็นเรื่องของความผิดนะฮะกรณีแรกชนท้ายกฎหมายให้ขับรถห่างกันพอสมควรในระยะที่เบรกได้ปลอดภัยเมื่อจำเป็นต้องเบรกดังนั้นถ้าใครไปชนท้ายเขาแปลว่ากฎหมายเข้าข่ายว่าเป็นฝ่ายผิดข้อสองการประมาทเข้าข่ายเป็นฝ่ายผิดถ้าทำให้คนอื่นเสียหายก็ถือเป็นฝ่ายผิดนะฮะเช่นกรณีที่เมาหรือกรณีที่ขับรถเบี่ยงเลนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับข้อที่สามการขับรถฝ่าฝืนกฎหมายจราจรการทำการโดยประมาทเลินเล่อเนี่ยก็เป็นการผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าการขับรถผิดกฎหมายจราจรแบบนี้ก็เข้าข่ายในเรื่องของฝ่ายผิดอยู่แล้วข้อสี่ตั้งใจชนตั้งใจผิดเช่นกรณีดีเจเกียร์อาร์เมื่อเป็นการตั้งใจอันนี้ก็เป็นความผิดแน่นอนครับก็เพิ่มเติมนิดนึงครับกรณีชนท้ายเนี่ยคนชนอาจจะไม่ใช่เป็นฝ่ายผิดเสมอไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคันหน้าเนี่ยเบรกกระทันหันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการประมาทของคนที่ขับตามมาด้วยเช่นกันครับในกรณีที่คันใดคันหนึ่งเนี่ย ไม่มีประกันงั้นไอ้ไอ้คำว่าประมาทร่วมเนี่ยนะครับก็ถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งหรือประกันชั้นสองบวกสามบวกเนี่ยก็จะจ่ายเฉพาะรถ เอาประกันส่วนรถคู่กรณีเนี่ย ก็ไม่จ่ายนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการประมาทร่วมก็คือผิดทั้งคู่นะฮะงั้นถ้าหากว่าเป็นลักษณะของการฝ่ายที่รถที่มีประกันเนี่ยเป็นฝ่ายผิดงั้นเขาก็จะสามารถใช้สิทธิ์ในการซ่อมแซมจากประกันของรถคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นถ้าหากไม่มีผู้บาดเจ็บนะครับเรื่องของคดีอาญาก็จะไม่เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ลองตกลงเจรจากันดูนะครับในประกันชั้นหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายประมาทหรือประมาทร่วมมีค่าเท่ากันนะครับ เบี้ยส่วนลดประวัติดีปีต่อเนี่ยก็จะไม่มีเช่นเดียวกันก็คุยกันในเรื่องของข้อเท็จจริงนะครับอย่าแข็งขืนเลยครับถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดนะฮะรถมีประกันยังไงก็ประกันก็เข้ามาดูแลอยู่แล้วขอยกอีกกรณีนะครับกรณีที่เป็นรถชนประสานงานกันเนี่ย ทางตำรวจจราจรก็จะดูหลักฐานในที่เกิดเหตุคือต้องมีการเดินสำรวจนะครับการเดินรถเนี่ยต้องชิดขอบทางด้านซ้ายหากไม่มีเส้นแบ่งขอบช่องจราจรก็ให้ยึดกึ่งกลางถนนเป็นหลักว่าใครล้ำฝ่ายนั้นเสียเปรียบครับอันนี้ร้อยเวรก็จะมีการเก็บรายละเอียดจากจุดความกว้างถนนกึ่งกลางถนนไว้หมดนะฮะอันนี้ก็ต้องรอการพิสูจน์โดยดุลยพินิจของร้อยเวรครับเป็นไปตามพระราชบัญญัติ กฎหมายจราจรมาตรา สามสิบเก้า ครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้ มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ